รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานสวัสดีค่ะพบกับเรียมรุ่งทีวาหนูแก้วกันอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานรายการที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนรู้ถึงเหตุการณ์ที่สําคัญนั่นก็คือเหตุการณ์สยามกับปัตตานีแล้ววันนี้เรามีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สําคัญเช่นกันค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างปัตตานีกับรัฐมลายอื่นๆจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าเรียนรู้สักแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ในโลกปัจจุบันเราสามารถทำการค้าการขายระหว่างประเทศได้หลากหลายช่องทางแต่ในอดีตนั้นคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าโลกแห่งการค้าขายจะเป็นอย่างไรเช่นเดียวกับเรื่องราวของมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานที่จะพาคุณผู้ชมย้อนไปพบกับความสัมพันธ์ระหว่างปาตานีกับรัฐมาลายูอื่นๆที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กับตอนอื่นๆเลยคะ่ะ โลกของปัตตานีเนี่ยไม่ได้เป็นโลกที่สัมพันธ์กับรัฐในเขตเมนแลนเท่านั้นแต่ปัตตานีเนี่ยมีความสัมพันธ์กับโลกในเขตน่านทะเลด้วยความสัมพันธ์กับปัตตานีของโลกในเขตน่านทะเลเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดับต้นสุดคือความสัมพันธ์ทางด้านการค้าปัตตานีก็ตั้งอยู่บนเส้นทางที่เ,เ,เรือสินค้าจะผ่าน ไม่ว่าจะเป็นจากหมู่เกาะขึ้นไปก็ดีหรือจากทะเลจีนใต้ลงมาเะไรนีก็จะมีการผ่านปัตตานีอันดับที่สองนี่ยคือเป็นคู่แข่งเพราะนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นปัตตานีอาจจะบางครั้งขัดแย้งกับทางปะหังบางครั้งขัดแย้งกับทางมารากาอันนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้า 3. นะฮะต้องเข้าใจว่าปัตตนีเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของาศาสนาอิสลามด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเผยแพร่ศสาสนาการกระจายศสาสนาคติความเชื่อแลกเปลี่ยนอะไรต่างลืมแม้กระทั่งเป็นจุดที่จะรับอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาจากทางมิดเดิลเอีเนี่ยก็จะเข้ามาถึงปัตตนีด้วย mm hmm. ผมคิดว่าความสัมพันธ์กับบ้านเมืองอื่นเนี่ยมี3ลักษณะคือความสัมพันธ์ทางการค้าความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นคู่แข่งนะอันนำมาซึ่งการเผชิญหน้า เรงกกากิดสคราาามมมและควสัพัพนธ์ทงศาาสนาค,คงได้รับรู้ถึงความสำคัญของเรื่องราวในครั้งอดีตระหว่างปาตานีกับรัฐมาลายูอื่นๆที่ทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแค่การค้าการขายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นปาตานียังถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอดีตอีกด้วยรวมทั้งยังสะท้อนเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาวิถีชีวิตวัฒนธรรมเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นร่องรอยจากครั้งอดีตสู่ปัจจุบันค่ะและนี่คืออีกหนึ่งความสัมพันธ์ของปาตานีกับรัฐมลายู และว,วันนี้นะคะเรียมได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวที่สําคัญในอดีตค่ะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปัตตานีกับรัฐมลายูอื่นเป็นเรื่องราวที่เดีมเองในฐานะคนรุ่นใหม่ก็ยังไม่ได้ทราบมาก่อนค่ะและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั้นมีอะไรให้เราศึกษาและเรียนรู้อีกมากค่ะในตอนต่อไปอย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่าเมืองปัตตานีเป็นเมืองท่าที่สําคัญจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามสักแค่ไหนนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันในตอนหน้านะคะสําหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ